ช่วยด้วยพี่ ช่วยด้วยทุกคนเลย แม่งดีดกันเหลือเกิน ผมจะเก็บวิดีโอนี้ไว้เป็นหลักฐาน ไปแล้วดีแล้ว พี่อย่าลื่นนะ ถ้าลื่นนี่ออกกล้องนะพี่ ดูข้างหลังบ้าง
ด้านหลังมีตามมากันใหญ่
พี่มันลื่นพี่อันตรายจริง
รองเท้าลูน
แล้วพี่มนต์ทำไม
รองเท้าลูน่านี่มัน
แซงไปดูเลย
แซงไปแล้วอะเออระวัง
โอ้ มันลื่นมันลื่น
รองเท้าแตะไม่แซงเลย
นั่นนั่นนั่น
นี่ไงบอกคนอื่นว่าอย่าดีดอย่าดีด ไปก่อนเพื่อนเลย โอ้ ข้างหลังมีกี่คนนะ ตามมากันอยู่
ตามมาแล้ว
ดูข้างหน้าดิ ดีดไปโน่นแล้ว ไปไหนเนี่ย โอ้นี่ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ เหนื่อย
เหนื่อยตามพี่เขาอะ
วิญญาณที่พื้นเข้าสิง
เออ เออวิญญาณที่พื้นเข้าสิง
วิญญาณที่พื้นเข้าสิง องค์ลง ต้นไม้นี่ถ้าจะมีแต่ความเละเทะ ระวังสายไฟฟ้า ระวังตอไม้ เหว
เหว
อะไรนะ
อะไรนะพี่ ก็หยุดดีดสิพี่ ดูดิ
งงจังเลย
ตะกะแปลกๆ
โอ๊ยมีคนข้างหน้า
ไม่ติดเบรกเลยอ่ะพี่มนต์
พี่มอนพี่ ล้มขึ้นมามีแต่คนหัวเราะใส่นะพี่ ล้มขึ้นมามีแต่คนหัวเราะใส่นะ โอ้ พูดแล้วเขาล้มเองเว้ย
เดี๋ยวพูดพี่เบาเลย
ถ้าเจอกิ่งไม้เนี่ย
กิ่งไม้เยอะกิ่งไม้เยอะ
กิ่งไม้พุ่นประมาณหนึ่งนี่
เออ
เจอคนข้างหน้า
กิ่งไม้เล็กต้อง
มีคนขึ้นมามีคนลงไป จ้า
โอ้ย
เข้ารองเท้าแล้วพี่อ่อนแล้ว
โหลมเย็นมาก
โอ้ โอ้ โอ้จบสิพี่ โอ้
อะไรถึงทำให้พี่ดีดขนาดนี้ครับ
เออหยุดไม่ได้ค่ะ ถ้าหยุดแล้วจะไหลลงไปเลยนะคะ ต้องเคลื่อนตัวตลอดเวลา
คือโหดร้ายมากอ่ะ สามเป็นสามนาทีที่ คืออาจจะไม่ได้ไปเขาประทับช้างวันอาทิตย์หน้าเพราะว่าขาหักอะไรเงี้ย
เอ้ยอยู่รอดปลอดภัย
โอเคเราคนมาแล้ว อ้าว
นั่ง
ไม่ใช่
ยืน
ไม่ใช่นึก
ทำไมทำไมเปลี่ยนเสื้อ
อ้าว นึกว่าทีมเดียวกัน
ทำไม
ช่องช่องวอล
เสื้อเปลี่ยน
ทำไมกดเปลี่ยนเสื้อ
เฮ้ย รถมารถมา
พี่กดเสื้อเปลี่ยน
ไม่ใช่
ทำไมกดเปลี่ยนเสื้อตอนไหน
พอเราเล่นปุ๊บพี่เขาเราไล่ไปเลย
เออ
พี่กดหายไปไหน พี่กดยังไม่มา เดี๋ยวอ่านแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผม